ครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับครูนุนะครับในรายวิชาพละศึกษาสำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตารางเก้าช่องประกอบแม่สูตรคูณสำหรับสัปดาห์นี้เป็นการเคลื่อนไหวในท่าที่สิบประกอบสูตรคูณแม่สิบเอ็ดจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาทำการวอร์มร่างกายกันครับ เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนครับไปทางขวาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปทางซ้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มปฏิบัติกันเลย ครับสำหรับท่าที่สิบประกอบสูตรคูณแม่สิบเอ็ดนะครับเริ่มจากเท้าสองข้างยืนในช่องหมายเลขห้า จากนั้นก้าวเท้าขวาขึ้นไปช่องหมายเลขแปด ก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปช่องหมายเลขแปด ก้าวเท้าขวาแยกออกไปช่องหมายเลขเจ็ด ก้าวเท้าซ้ายแยกออกไปช่องหมายเลขเก้า ชิดเท้าขวากลับมาช่องหมายเลขแปด ชิดเท้าซ้ายกลับมาช่องหมายเลขแปด ถอยเท้าขวากลับไปช่องหมายเลขห้า และก้าวเท้าซ้ายถอยลงไปช่องหมายเลขห้า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับโดยการประกอบสูตรคูณแม่สิบเอ็ดโดยการเริ่มเท้าขวาก่อน พร้อมแล้วเริ่มกันเลย สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตารางเก้าช่องท่าที่สิบประกอบสูตรคูณแม่สิบเอ็ดปฏิบัติกันได้ไหมเอ่ยนักเรียนอย่าลืมฝึกปฏิบัติจนเกิดเป็นทักษะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ